สวัสดีครับ ทวี ศรีมูล คลิปนี้ก็จะมาทำคลิปปัญหาของ เอฟ ซี มือใหม่ ซึ่ง เอฟ ซี มือใหม่ก็คอมเมนต์เข้ามาในคลิปวิดีโอของผมครับนะ เอฟ ซี มือใหม่คอมเมนต์เข้ามาว่า ของผมซื้อมา แล้วเผาไปได้สิบกว่าครั้งก็เกิดปัญหาเรื่องก้นเตาทะลุ จะมีวิธีแก้ไข ให้เตาของเราหรือว่าก้นเตาของเรานั้น เผาได้หลายๆครั้งนะ อันนี้ก็คือความเดือดร้อนของ เอฟ ซี มือใหม่ครับนะ เดี๋ยวผมจะมา แก้ไขให้ เตาที่น้องซื้อมาหรือว่า เอฟ ซี ที่มีปัญหากับเตานั้นผมก็คงเดาเหตุการณ์ได้ว่าเป็นเตาชนิดแบบไหน ก็คงเป็นเตาลักษณะ ของเตาท่อแกนคู่นะ ท่อแกนคู่ก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับนะ เนี่ย เนี่ยท่อแก๊สคู่เขาเรียกนะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะมีท่อแก๊สเล็กๆหนึ่งท่อแล้วก็ท่อใหญ่ๆหนึ่งท่อข้อท่อ อันนี้เขาเรียกว่า ท่อแก๊สคู่ ตัวนี้จะมีกลไกอยู่สองระบบก็คือ นำแก๊ส เข้าสู่ท่อแกนกลางโดยตรง โดยเจาะตรงที่เนี่ยตรงที่มือผมชี้นี่ เจาะเข้าไปในท่อแกนกลาง ตัวนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาสำหรับ เกี่ยวกับก้นเตาเลยนะ เพราะว่าแก๊สได้พุ่งเข้า ท่อแกนกลางโดยตรง แล้วก็พุ่งขึ้นสู่ท่อปลายท่อข้างบนตัวนี้ แต่ตัวที่จะมีปัญหานะ เดาเหตุการณ์ได้เลยของน้องนี่ จะเป็นลักษณะที่เจาะเจาะก้นเตาทะลุลง ห้องเชื้อเพลิงด้านล่าง สาเหตุนี้ก็เพราะว่า เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าเวลาเราเผาถ่านนั้นเราใช้เวลานาน อย่างมากก็แปดชั่วโมง นะเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงก็มีบางคนครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับในเรื่อง การเผาใช้เวลานาน เพราะว่าเราจะไม่ได้เผาเฉพาะไม้แห้ง เราจะเผาไม้ใหญ่บ้าง ไม้เล็กบ้างนะ ไม้สดบ้าง ไม้หมาดบ้าง หลายชนิด เราจะไม่เจาะจงเลยว่าจะเผาได้แต่เฉพาะไม้แห้งนะ เรามีประสบการณ์เราก็จะเผาไปเรื่อยๆนะ แต่ปัญหาไม่มีไม้บางทีเราก็ต้องเผาไม้สดนะ ถ้าจำเป็น แต่สิ่งเหล่านี้ผมก็ขอให้หลีกเลี่ยงไม่จำเป็นก็อย่าเผาอ่ะ เข้า เรื่องเลยเกี่ยวกับในเรื่องนี้ก็คือ หลังจากที่ผมได้บอกไปแล้วว่า เตาเราเผาถ่านกว่าจะได้ถ่านนั้นใช้เวลาอยู่ประมาณแปดถึงสิบชั่วโมง ช่วงเวลาเนี่ย ถ้าเราทำระบบ นำแก๊สลงก้นเตาเมื่อไหร่ ตัวนี้แหละที่จะทำให้ ก้นเตาของเรา รั่ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าแก๊สลงก้นเตาแล้วไปเผาก้นเตาอีกรอบนึง แล้วหลังจากนั้นก็จะพุ่งขึ้นท่อตัวนี้ครับนะ ทุกคนคงนึกภาพออกแล้วนะว่าเป็นอย่างไร นี่แหละ ที่สาเหตุที่ผมบอกว่า อย่านำแก๊สลงก้นเตา เราหลีกเลี่ยงได้ครับนะ ตัวนี้ วิธีการแก้ไขก็คือ เราไม่ต้องสร้างก็ได้ครับนะนะน้องครับนะ ตัวนี้ เราไม่ต้องใช้ เนี่ย ไม่ต้องใช้แล้วก็ ซื้อท่อมานะ ขนาดเนี่ยตามที่อันเดิมนั่นแหละ หนึ่งท่อแล้วก็มาเจาะรูแก๊สสร้างเป็นท่อแกนกลางท่อเดี่ยว แล้วก็มีรูแก๊สในตัว อย่านำแก๊สลงก้นเตาตัวนี้ก็ช่วยได้ครับนะ แล้วก็ใช้ระบบซีลดินเหนียว ระบบสองชั้น ตัวนี้ก็จะช่วยได้ แล้ว เตาเดิมของเรานั่นแหละ วิธีแก้ไขก็คือเราไปหาแผ่น โลหะ ที่มีความหนา เนี่ย อันนี้คือแผ่นโลหะที่มีความหนา อันนี้ของผมเนี่ย หนาห้ามิล นะตัวนี้เอาไปดามก้นเตาที่รั่วได้เลยนะ ดามแล้วก็เจาะใหม่ แก้ไขเพียงเท่านี้แหละครับ ก็เผาได้แล้ว แล้ว สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการเปลี่ยนแปลงก็คือ เป็นระบบใหม่ แก๊สไม่ได้ลงก้นเตาแล้ว แก๊สจะเข้าสู่ท่อแกนกลาง แล้วก็ ดันขึ้นข้างบนนี่ นะอ่ะ อธิบายแบบนี้น้องก็น่าจะเข้าใจได้บ้างครับนะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็สอบถามมาใต้คลิปนี้ได้เลยครับนะว่า ไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่า ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมหรือว่า เอฟ ซี เข้ามาชมที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับในเรื่องนี้เพิ่มเติมเข้ามาได้หรือว่าจะแนะนำ ในเรื่องนี้อย่างไรก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาครับ เพื่ออะไรเพื่อ จะช่วยเหลือน้องๆที่ยังมีปัญหาอยู่เกี่ยวกับเตาเผาถ่านไร้ควันครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์บ้างนะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจท้ายคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ